โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นโรงเรียนคาทอลิก สังกัดฝ่ายการศึกษาสังฆมณฑลอุดรธานี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ มีพื้นที่ สิบสี่ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดสองทับหนึ่งสาม ถนนชาตพดุง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบัน โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ก่อตั้งมาแล้ว ห้าสิบหก ปี มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เก้าร้อยสี่สิบห้า คน และบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของบิชอปยอแซฟลือชัย ธาตุวิสัย ประมุขสังฆมณฑลอุดรธานี บาทหลวงฟาเบียนบัวทองบุญทอด ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการ นางสาวสวรรค์ใจชัยรา พร้อมหัวหน้าฝ่ายบริหารสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคลากร ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และคณะกรรมการบริหารโรงเรียนสามฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ผู้ทรงคุณวุฒิ สอง ผู้แทนผู้ปกครอง สาม ผู้แทนครู โดยมีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย จัดการศึกษาและการบริหารอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมสนับสนุนครู และบุคลากรสู่มืออาชีพ สร้างเครือข่ายกับชุมชน ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ก้าวหน้าเสมอ ด้วยความรู้ คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน ซื่อสัตย์ในคุณธรรม เข้มแข็งในหน้าที่ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รู้รัก ขยันอดทน ซื่อตรงมีวินัย ใส่ใจสามัคคี การบริหารงานด้านวิชาการ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งมีหลักสูตรที่เปิดสอนดังนี้ มหาไถ่ Intensive English Program เอ็ม ไอ อี พี เป็นโปรแกรมเสริมภาษาอังกฤษร่วมกับวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสอน หลักสูตร Intensive Program ไอ เอ็น เป็นโปรแกรมที่เสริมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอนโดยครูชาวต่างชาติ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีกิจกรรมเสริมภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ตามแนวทางของสสวท โดยได้รับความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร เน้นการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ผ่านการสอนแบบ Active Learning Intensive Chinese Program มุ่งพัฒนาทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ส่งเสริมให้นักเรียน สอบวัดระดับภาษาจีน เอช เอช เค ที่สอดคล้องกับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในประเทศจีน หลักสูตรห้องเรียนวิทย์คณิต มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งมีความเข้มข้นมากกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรห้องเรียนศิลปภาษา เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ และภาษาที่สาม จากเจ้าของภาษาโดยตรง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียน มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านภาษา โรงเรียนได้มีการสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดีตามเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด อาทิเช่น ทุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยฟูกุย University ประเทศญี่ปุ่น และทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในประเทศจีน เราเชื่อว่าหากมีพื้นฐานแห่งการเรียนรู้ที่ดี ย่อมนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพที่ดีของนักเรียน ให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ชุมชนที่รักและเอื้ออาทร น้อมนำคำสอนพระผู้ไถ่ รัก รับใช้ มีความเป็นเลิศแห่งความเป็นมนุษย์ ที่ก้าวทันเทคโนโลยี สามารถดำรงตนอยู่ในสังคม อย่างมีความสุข ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ก้าวหน้าเสมอด้วยความรู้คู่คุณธรรม